สวัสดีจ้าเพื่อนๆเจอกับเสมอจันทร์เหมือนเดิมอีกนะจ๊ะวันนี้ก็ จะมาตลาดนัดคลองถมของหมู่บ้านที่เสมอจันทร์พับดักอยู่จ้าตลาดนัดคลองถมนี่ก็สิมีหลายมากมายเลยจ้ะเป็นพิเศษไม่อยู่สองขั้นจ้า เชิญจ้าพอดีก็ไม่ชาวบ้านเพิ่น ต้องการจีบควายแล้วจ้าคอยก็เลยเข้าให้เพิ่น
ไปทำใส่ปุ๋ย
เพิ่นจะไปใส่ปุ๋ยไป เกษตรกรอยู่แถวนี้เนาะ
ใส่มะเขือ
เป็นเกษตรกรแถวนี้จ้าคอยกระแสสุดด้ามบกวดจีควายนี่แหละจ้า จ้า ควายนี่มันก็มีความสุขเพราะว่ามันเจอหมองนี่มันก็ได้มาขี่ใส่จ้า
เออ เออได้ขี้ดีแล้วได้ขี้
เออ
เอ้ย
เออ
ถ้าขี้ไม่ออกปวดท้องเลยแล้ว
เสมอจันมากครับพอดีเจอขี่ควายพอดีเลยจ้ะก็ถือว่าโชคใหญ่จ้า
เออ
ขี่ควายจับดีจับเป็นประโยชน์มาเขาก็ได้ทำประโยชน์
เออ
เพราะว่าประเทศไทยเขาก็
เอาไปใส่ผักใส่พริกใส่เกลือเดี๋ยวโอ้ยงาม
พัฒนาเขาเป็นแบบว่าคน ที่ว่ามาเห็นแล้วเขากับบ่หนึ่งดูได้เขาก็เอาเลยจ้ะตอนนี้
เกษตรอินทรีย์
จ้า
แวบเอ้ยเขียวเลย
เอามาตรงนี้จะมาใกล้นี้เลยจ้ะ
ไม่รังเกียจที่
มาตรงนี้จ้ะ มาตรงนี้จ้ะ
แวบ
จ้ะ นี่แหละจ้า จ้าต้นนี้กะกวาดขี้ควายไก่แล้วเด้อจ้ากะขนาดนี้ก็ถือว่าพ่อใส่ได้ก็ถือว่าเก็บงาน เดี๋ยวเอาให้ออกหมดเลยมัน ก็มีความ แบบว่ายากแน่จ้าแต่ก็เอาออกให้ดีที่สุดตรงนี้ก็ถือว่าผ่อนคลายไปแล้วจ้า แล้วก็ตามติดไปเบิงคลองถมที่มีสองขั้นเด้อจ้าเป็น Amazing แถวหมู่บ้านนี่ซึ่งคลองถมที่อื่นเช่นทางบ้านจินดาที่ห่างไกลจากเสมอจันทร์อาศัยอยู่ประมาณสัก เกือบ15 กิโลนะจ๊ะที่มีรถประมาณสัก50 กว่าคันหรือว่าประมาณนี่แหละจ้ะแต่ว่าที่นี่มีอยู่2คันแต่ก็เป็น Amazing เป็นไฮไลท์เป็นเสน่ห์ของที่นี่ซึ่งมีรถมีอยู่2คันจ้า สวัสดีจ้า จ้า เป็นยังไงบ้างจ้าคลองถมแถวนี้แบบว่ามีอยู่2คันจะว่าเป็น Amazing บ่จ้า เป็นเสน่ห์เนาะ ก็ถือ
เป็นขวัญใจของบ้านกระเบื้อง
เป็นขวัญใจของบางกระเบื้องก็ถือว่าเป็นเสน่ห์จ้าเพราะว่า Amazing มองอื่นนี่ตามที่คอยได้ไปนี่สิมีอยู่เป็น 30-40 คันนี่ละจ้าที่นี่สิมีอยู่แค่2คันก็ถือว่าเป็นเสน่ห์เป็นความ คล้ายๆว่าเสน่ห์ของที่นี่ละจ้าเพิ่นก็ได้มาทำการ ธุรกิจของเพิ่นเป็นการค้าขาย ได้มีแต่ได้กับได้จ้าเพราะว่าประชาชนแถวนี้เพิ่นกับเฝ้ารอคอย หมูหวานๆของเจรุง แล้วก็อาหารอร่อยๆของท่านนี้ จ้า ก็ติดตาม ไปเบิงท่านนี่อยู่จ้า เพิ่นก็มีฝีมือของที่เพิ่นขายเนื้อหมูนี่เพิ่นชำนาญเด้อจ้าเพิ่นซับซับซับบ่ฟันน้ำมือเจ้าของเด้อจ้าเพราะว่ามีความเชี่ยวชาญ ท่านลุงประทับใจเลยเนาะเท่าเห็นมาจะเคยถือมีดได้บ่ เคยแม่นบ่
บ่ท่านถือ
ตอนนี้บ่ทันได้ถือจ้า <laughs> ตามไปเบิ่งท่านนี่ต่อเลยจ้า โอ้ยท่านนี้
ค่ะ
สวัสดีจ้า นี่ก็เป็นอาหารอร่อยของท่านนี่มีอะไรบ้างจ้า
มีลูกชิ้น
มีลูกชิ้น
แล้วก็ไก
ไก่ส่ไปซี่
ไก่สไปซี่ แล้วก็ขนมโบราณไงคะ
โอ้ขนมโบราณจ้าเพื่อนๆนี่ขนมโบราณของท่านนี่นะจ้าจับแห้งบ่ได้เด้อมันแตกง่ายจ้า
มันกรอบ
เป็นจะได้จ้าคลองถมแถวนี้มีอยู่2 คัน
ใหญ่อลังการ
เดี๋ยวอลังการให้บอกความคิดกับแปรเปลี่ยนเกิดการ Amazing เกิดขึ้นนะจ้าเป็น Amazing เป็นอลังการขอบคุณหลายๆด้วยจ้าให้ข้อมูลจ้า
ค่ะ
มาต่างคนต่างได้ทุกทางก็มีความสุขจ้าขอบคุณจ้า
ค่ะ
เราเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายจ้า
บายบาย